เพื่อความสบายใจของทีมงานนะครับ แล้วก็เพื่อความสบายใจของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้นำนะครับ หัวหมูไก่นะครับ แล้วก็อาหารคาวหวานนะครับนำมาไหว้เจ้าที่นะครับ เจ้าที่เจ้าทางเนาะนะครับ ด้วยเหตุการณ์อย่างที่เล่าไปคลิปที่แล้วคลิปเมื่อวานนะครับ ว่าตอนตีสามนะครับ บ้านข้างเคียงนะครับ ได้ออกมาต่อว่าเนาะนะครับ ว่าเขาเข้าใจว่าทีมงานเราเนี่ยทำงานตีสองตีสามเลย อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทีมงานผมนะครับตีสองตีสามเนี่ยหลับกันหมดแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้พักที่หน้างานด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เลย นำหัวหมูนำไก่มาถวายท่านเนาะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกหลังผมจะไหว้ก่อนนะครับเพียงแต่ว่าหลังนี้นะครับ ลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านเนี่ย เป็นอิสลามนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไหว้นะครับ ก็ แค่จุดธูปบอกกล่าวอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับ แต่ว่า ด้วยความเชื่อนะครับ ด้วยความเชื่อนะครับ ใครจะเชื่อไม่รู้นะครับ แต่ผมเชื่อเนาะนะครับ เรื่องนี้และอีกอย่างหนึ่งเพื่อความสบายใจการทำงานของลูกน้องเราด้วยนะครับ